สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะก็มีโรคภัยสุขภาพอะไรต่างๆ ที่ต้องตรวจสอบต้องเช็คดูนะคะ ก่อนที่คุณจะไปทำงานที่ประเทศคูเวต ทีนี้นะคะขอเพิ่มเติมนิดนึงว่า หากคุณต้องการชมวิดีโอต่างๆนะอาจจะเป็นวิดีโอเก่าๆที่คุณอาจจะแบบหาไม่เจอนะคะ คุณสามารถไปเช็คตรง playlist ได้นะคะ มีการแยกจำแนกหมวดหมู่เอาไว้ เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ความต้องการของคุณมากขึ้นว่าจะชมคลิปอะไรนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะ โรคต้องห้ามก่อนที่จะไปทำงานที่ประเทศคูเวตนะคะ ก็สั้นๆคร่าวๆเลยสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เขาบอกว่าตรวจโรค 6 ชนิดก็จะมีโรคปอดขั้นรุนแรง วัณโรคเรื้อรังนะคะ โรคเอดส์นะคะ เท้าช้าง มาลาเรีย ไวรัสตับอักเสบ B และ C นะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆมากๆเลย เป็นข้อมูลที่นะคะ กระชับมากๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แนะนำให้คุณนะคะ สอบถามพูดคุยกับกรมการจัดหางานเพิ่มเติม หรือคุยกับนายจ้างโดยตรง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น ถูกต้องและชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ